วันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาเล่นปืนตามท็อปของประเทศนะเว้ยซึ่งปืนที่ผมจะมาเล่นก็คือ M4 นะแล้วดู skin ครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะใช้สีทองนะเท่าที่ผมเห็นเนี่ย เฮ้ยมีคนที่ใช้แหวกแนวว่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้สีทองทุกคนเลยนะเว้ยที่ผมเห็นเนี่ยเห็นปะ เฮ้ย คนนี้ใช้ skin นี้จริงดิไม่น่าใช่คนถ้าเขาใช้จริงนี่โอ้โหผมโคตรนับถือเลยนะเว้ย เขาอาจจะตั้งเล่นๆก็ได้นะทุกคน ก็นั่นแหละครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็ใช้สีทองนะซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้สีเขียวนะ อัตราการยิง2 damage 1แล้วก็ลบระยะมั้งทุกคนหรือไม่ก็ น่าจะลบระยะนะแต่ skin สีทองเนี่ยมันน่าอัตราการยิง2 damage 1แล้วก็ลด magazine น่าจะประมาณนั้นนะทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผม ก็เติมเพชรมาแล้วทุกคนผมก็กำลังจะไปสุ่มนะเว้ย โอเคเรามาสุ่มกันเลย นี่ก็อย่าไปคาดหวังมากครับทุกคนสุ่มแค่กล่องเดียวเนี่ยมันได้24ชั่วโมงอยู่แล้วนะ ไม่มีส่วนลดเลยว่ะ <laughs> โอเคได้24ชั่วโมงทุกคน สวยโอเคเราไปเจอกันในเกมเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะทุกคน เหมือนจะมีคนอยู่นะเนี่ยตี้ตึงอยู่นะอันนี้ผมลงแบบ 2-1 แล้วทุกคนตอนแรกก็ว่าจะลง 4-1 แต่ก็กลัวไม่มั่นใจในปืนตัวเองนะ ผมก็แบบไม่รู้ว่ามันจะเข้าหัวอะไรขนาดนั้นนะ ก็คือแบบไม่ค่อยชินกับปืนไงโอ้คนเต็มเลยว่ะ เดี๋ยวผมไปหาฟ้าอุ้ยด้านหน้า มาดิ นี่ไงมี M4 ไหมเพื่อน ไม่มี M4 เลยว่า เอามาเร็วๆสิเพื่อน M4 เฮ้ยเหมือนจะมีคนอยู่นะคนโคตรเยอะนะผมก็อุตส่าห์เลือกลงเมืองที่แบบ มันไม่ใช่เมืองด้วยซ้ำนะมันมีบ้านสองสามหลังนะผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนด้วยนะ เว้ย แต่ไม่เป็นไร ยิ่งคนเยอะเราก็ยิ่งมีโอกาสได้ M4 ไงคนแบบฆ่าเขาแล้วก็ได้ M4 อะไรประมาณนี้นะ สวย อุ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเหมือนผมได้ยินเสียงเท้าด้านบนปะ น่าใช่นะคน มาดิ เอาหาย นี่ไงโผล่ตัวมาแล้วไง โอ้ยโดนนกร้องอะไรวะน่ะ มาดิ ผมยังไม่ได้ M4 เลยวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย นี่ไงกดหมดแม็กไปสิ40กว่านัดทุกคนถ้าไม่แตกนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเหมือนเพื่อนเขาจะมาเนี่ยประเด็นอะ โอเค P90 สู้ได้อยู่มั้งทุกคน มา โอ้ด้านล่างนี่ไง เฮ้ย นี่ลาสนะทุกคน โอเคอันนี้ผมรีวิวปืนอะไร P90 ไหม ไว้หรือผมเปลี่ยนชื่อคลิปดีนะทุกคนแล้วก็ไปตัดตรงด้านหน้านั้นออกนะ <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย โอเค ก็ต้องตามหาต่อไปนะทุกคนว่ายังไม่เจอเลยนะยังไม่มีวี่แววที่จะเจอนะสำหรับ M4 เนี่ย มีคนยิงจริงด้วยวะ นี่ไงเปิดผิดคนไงประเด็นน่ะ โอ้เดี๋ยว โอ้รถมาอีกโอ้โหเจริญแล้วทุกคน ให้ผมยิงได้อยู่เนี่ยผมว่า โอเครถไปนู่นนะทุกคน สวย ผมไปโดนไปหาคนนี้กันเลย เอาแล้วโดนใหญ่มา เสียของ โอเคไม่เสียของโดนใหญ่หายไปแล้วทุกคน โอเค เฮ้ย ผมฟังมาขนาดนี้แล้วยังไม่เจอ M4 เลยนะทุกคน มาดิ นี่ไงนี่ไงเจ็บไปดิ เขาน่าจะ ไม่มาบวกกับผมนะผมว่าผมไปหา M4 ต่อดีกว่าทุกคน ผมไม่อยากเสียเวลาว่า ไปหาต่อเลยนะ ขอให้เจอเร็วๆแล้วกันนะทุกคนผมอยากได้คลิปแล้วนะผมอยากจะนั่งตัดแล้วนะตอนนี้เนี่ยไฟกำลังมาไงประเด็นอะ ขอให้มีเถอะเพื่อนในนี้ มีเถอะ M4 3 M4 1 ก็ได้ โอเคอีกฝั่งครับทุกคน โอ้โห หมด ความหวังนางน้ำตาลิ เฮ้ยเพื่อนมันไม่มีจริงดิ โอ้ MP5 เอามาทำไม2กระบอกเพื่อน3กระบอกแล้วนี่ MP5 อ่ะ นายมาทำไมเพื่อนนายไม่เอา M4 มาให้สักกระบอกหนึ่งล่ะ ผมเลยจะเชื่อกับเกมของทุกคนเฮ้ยนี่ผมฟาร์มมาโคตรนานเลยนะทุกคนคนเหลือ16คนแล้วเนี่ยยังไม่เจอ M4 เลย <laughs> มาเจอตอนคนเหลือกี่คนวะเนี่ยโอ้โห ยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอ แล้วของเต็มเจริญนะทุกคน เฮ้ยเจอแล้วทุกคน โอ้โหเจอทุกคนคนเหลือ8คนเฮ้ยไม่เป็นไรนะ โอเคมีอะไรให้ฟาร์มอยู่ไหมเพื่อนไม่น่ามีแล้วนะทุกคนผมว่า โอเคเราโดนไปสักอันหนึ่งก่อนแล้วกันนะ ไปแลกชิปกันก่อนดีกว่าทุกคน ไปซื้อชิปแล้วก็เปิดดูคนแล้วนะผมไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยผมอยากยิงคนว่ะคนเหลือ5คนแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้โห เกมนี้มันจะกี่คิววะทุกคน2คิวมั้งสำหรับ M4 เนี่ยผมว่า <laughs> มีเหรียญด้วยไงประเด็นอ่ะ ผมว่าผมไปซื้อนั่นซื้อนี่เงินผมพอไหมวะเนี่ย ว่าแต่ร้านค้าลดราคาอยู่ถูกปะเนี่ยพออยู่นะผมว่า โอเค คนละ5คนแล้วนะก็คือถ้าไม่รวมผมก็เหลือ4คน เต็มที่ก็คือ7คิวนะทุกคน เหลือ3คนละ เฮ้ย ไม่ต้องเหลือให้ผมแล้วมั้งตอนนี้เหลือคนเดียวไปผมใช้ M4 ไปชาร์จคนนะ <laughs> โอเคซื้อได้อยู่ทุกคน สวยคนอยู่ด้านหลังนะ เราวิ่งไปเลยไง ผมวิ่งช้าเลยไงประเด็นน่ะผมไม่รอช้าไง หรือว่าไม่มีเก็บเสียงนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับคนเหลือ2คน3คนนะ ยังไม่เจอว่ะเฮ้ยตรงไหนอะไอ้วอลนั่นเหรอ อุ้ย ด้านหน้านี่ไง เอ้ยผมยิงอีกคนนึง อ้าวทำไมยิงไม่ได้ทุกคน โอ้โหเขาดีไปนู่นแล้วว่ะ น่าไปชุบเพื่อนนะผมว่า 100% ครับทุกคนทรงนี้นะ ผมวิ่งชาร์จเลยไงประเด็นอะ โอ้โหเขาไปชุบเพื่อน ไม่ทันว่ะ ผมไม่มีเครื่องดีดด้วยไง ถ้ามีผมน่าจะดีดไปได้อยู่ผมว่า ไปเร็วเกินเพื่อน ด้านบนยังไงทุกคนเห็นปะเห็นเพื่อนเขาปะด้านบนนู่นนะ ยิงไม่ได้ว่ะ เอาไปก่อน1 เม็ด2 เม็ดไงประเด็นอะ เฮ้ยคนด้านหน้าก็วิ่งมาหาผมเลยนะเราต้องดูแมปดีๆนะเว้ยทุกคน แล้วเขาวิ่งมาอุ้ยนั่นไงเอ้ยมันบั๊กเหรอทุกคนหรือว่าอะไรเดี๋ยว มันเขาจะวิ่งมาใกล้ๆผมแล้วนะเนี่ยอันนี้ไม่บั๊กของจริงละ วิระเบิด วิโดน2 เม็ดละ3 เม็ด 4 5 5 เม็ดเลยนะทุกคนระเบิด5 ลูกนะ6 ลูกไงประเด็นอ่ะอู้เดี๋ยว แล้วบ้านน้องผลิตระเบิดหรือไงครับหรือว่าอะไรทำไมมันเยอะอะไรขนาดนี้นะระเบิดเนี่ย เฮ้ยดูดิ เกินยิงไม่ทันอีก หมดละมั้งระเบิดนั่น โอเค มาดิ ยิงแบบนี้ ลากไม่ขึ้น ต้องกดค้างครับทุกคนลากไม่ขึ้นแล้วนะ อุ้ยเจ็บเขาน่าจะไม่มีเกาะแล้วเนี่ยทุกคนผมว่า มา ดาวหนึ่งมาดิ สวยไอ้ผมน่าจะปล่อยให้เขาดาวแล้วก็ให้แบบเขาไปชุบเพื่อนอะไรประมาณนี้นะ ไปน่าได้ปั๊มคิวแบบ200คิวอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ทำไม่ได้นะเลยไปมาผมจะไม่ได้คิวนะทำแบบนั้นอ่ะ <laughs> ถ้าทุกคนคิดว่าปืนนี้มันโกงไหมอ่ะทุกคนรู้สึกถึงความโกงของปืนนี้ไหม <laughs> คลิปนี้มันกี่นาทีเองวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกหนึ่งเกมนะทุกคน แย่แล้วทุกคนเหลือ1 ชั่วโมงผมยังไม่ได้คลิปเลยว่ะเฮ้ยยังไม่ได้เกมที่2เลยอ่ะผมเล่นมาประมาณ30 เทคแล้วมั้ง แบบที่ทุกคนเห็นในรูปเลยนะเว้ยแบบหุย เกินนะ โอเคเราต้องรีบแล้วครับทุกคนโอเคไปเจอกันในเกมเลยนะเว้ย เฮ้ยยังไม่เจออีกเหรอเพื่อน โอ้โหเหลืออีก1 ชั่วโมงทุกคนคิดว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสุดท้ายนะผมคิดว่านะ โอ้ยยังไม่เจอเลยว่ะผมวิ่งหาอย่างนานทุกคนแต่ผมก็ฟาร์มตามเมืองเล็กนะเพราะว่าไม่กล้าไปเมืองใหญ่เว้ยคือถ้าผมไปเมืองใหญ่ผมก็กลัวแบบเจอ M4 ปุ๊บแล้วเขารูดผมแตกไง โอ้ยต้องรีบหาแล้วครับทุกคนขอให้เจอเร็วๆเถอะนะ ไอ้คนนั้นน่ามี M4 ไหมเพื่อนผมยิงแล้วครับทุกคนผมไม่สนใจแล้วนะ ปืนระเบิดก็ไม่มีอีกประเด็นอะ แล้วผมเอาลิงมาโอเคมาเพราะประโยชน์แบบนี้แหละครับทุกคน โอเคระเบิด 100% ขอให้แตกนะเพื่อน เอาไป 100% โดนไหม สวยทุกคนหุ้ย โดนแบบฟุกเฉยเลยว่ะเฮ้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแบบมันเขาเรียกว่าฟุกได้ไหมนะแต่ก็น่าจะฟุกแหละมี M4 ไหมเพื่อน M4 มีไหม โอ้โห AK โอ้เพื่อนโอเคผมต้องรีบฟาร์มนะครับทุกคนผมไม่มีเวลามาแบบมาเล่นมาอะไรนะ แต่ก็เล่นตลอดนะผมดูทรงเนี่ย <laughs> แต่ก็เล่นไม่หยุดเลยนะ แล้วผมว่ายน้ำเลยทุกคนผมข้ามน้ำข้ามทะเลหาเลยนะ ว่าเราน่าจะต้องไปหากุญแจเพื่อเปิดคลังแสงนะทุกคนต้องลุ้นเอาว่าคลังแสงด้านหน้านี้จะมีนะ หวังว่าจะมีนะทุกคน โอเคเราทิ้งกระสุนไปเลยอุ้ย เอาหายกระสุนหายเลยอ๋ออยู่ฝั่งนี้ครับทุกคนช่างมันเถอะนะ เราต้องรีบไปแล้วครับทุกคน ถ้ามันหมดกลางเกมนี่ทำไงวะทุกคน <laughs> เล่นได้ครึ่งเดียวแล้วมันหมดเลยเนี่ย skin ดำนี่จบเลยนะ <laughs> ถือปืนเอ้าเอฟเฟกต์หายไปไหนวะเป็น M4 สีดำนี่โอ้โห <laughs> ต้องรีบแล้วครับทุกคนไป ตัวนี้เหมือนจะมีเหรียญนะโอ้เหรียญ500สวยเพื่อน โอเคตอนนี้เราก็มั่นใจแล้วนะครับทุกคนถ้าสมมติว่าเราได้ M4 เนี่ย ยังไงมันก็เป็นเลเวล3นะตอนนี้ พาราฟอร์มนึกว่า M4 มีครับทุกคนเหมือนจะ2กระบอกด้วยซ้ำนั่นน่ะใช่ปะ สวยทุกคน M4 3 2กระบอกเอาหาย เอาโอเคได้มาแล้วครับทุกคนสวยยังอยู่ครับทุกคนยังอยู่ ยังไม่หายนะคิดว่าจะหมดกลางเกมซะแล้วนะทุกคน โอเค สวยลูกซองเลเวล2ตอนนี้ผมก็พร้อมมากกับทุกคนแล้วแหละนะผมว่าตอนนี้เนี่ย โอเคเราไปซื้อ scope ให้กับ M4 ก่อนดีกว่านะทุกคนแล้วก็ไปซื้อชิปให้ ซองยาวด้วยนะ แล้วก็ไปล่าคนกันเลยเพราะว่า เพิ่งจะได้1 kill เองทุกคนซึ่ง1 kill นี่เนี่ยมาจากระเบิดผมนะไม่ได้มาจาก M4 เลยนะเว้ย เหมือนผมเห็นคนด้านล่างนะคนผมรอเขาว่ายน้ำก่อนมี2คนด้วยนั่นน่ะ รอคนนี้ว่ายน้ำก่อนครับทุกคน โอเคไม่มีเก็บเสียงไงผมอะ มีโคโน่ เจริญแล้วทุกคนคนนั้นก็เล็งผมอยู่นะยิงได้หรือเปล่าเนี่ย เจริญแล้วทุกคน ผมยิงนิวเคลียร์ได้ไปได้ป่าวะไม่ใช่นิวเคลียร์อุ้ย RPG ก็เจ็บ ทุกคนไม่แตก โอ้โหเจริญละเดี๋ยว โอ้โหผมเปิดเขาไม่แตกว่ะผมพลาดเลยเนี่ย ผมกดดันตัวเองเกินไปว่ะทุกคนตอนนี้ ใจเย็นเพื่อนอุ้ยแล้วเขาเจาะไอ้วอลไง ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค ถอยนะครับทุกคน โอ้เสียดายว่ะไม่งั้นผมได้2 kill ฟรีๆเลยเนี่ยทุกคน โอ้โหผมรีบอีกแล้วทุกคนรีบจนไม่ได้อะไรอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปไหนแล้ววะ อย่างนั้นหนึ่งตัวนะ อุ้ยยังไงเขาขึ้นมาจริงๆว่ะทุกคนเขาจะมาชาร์จผมนะผมว่า โอเคหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้อีกตัวอยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่กองไฟแล้วครับทุกคน ผมสับไม่เจอเลยว่ะ น่าขึ้นมาแล้วนะนั่นไงขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย ไม่โดนไม่แตกโดนแต่ไม่แตก โอเคกองไฟก็ไม่มีแล้วทุกคนเพราะผมต้องถอยว่ะ เราได้ต้องหนีแบบอ้อมวงเลยนะเว้ยทุกคน เสียดายจัดเลยว่า ไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสแก้ตัวอยู่นะทุกคน ไม่มีตี้ไหนมาเลยเหรอเพื่อนมาช่วยผมหน่อยสิเข้าหลังฝั่งนู้นนะไม่ใช่เข้าหลังผมนะ <laughs> เข้าหลังผมนี่ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะเว้ย โอเคโชคดีครับทุกคนที่เรายังมีเกาะสี่อยู่นะ ช่างมันเลยนะเอ้ยเหมือนเขายิงใครไม่รู้แต่ผมไม่สนใจแล้วทุกคนผมเข้าวงเลยนะ โอเคเข้าได้อยู่เข้าได้อยู่ทุกคน วงค่อนข้างที่จะไกลนะเว้ย ก็ไม่เป็นไรไปได้อยู่ทุกคน สวย ไงครับทุกคนเหมือนเขาจะบวกกันฝั่งนู้นนะ ผมไปแจมได้หรือเปล่าวะ ลองไปแวะไปดูนิดนึงนะคนเผื่อเราจะยิงได้นะ เฮ้ยยังไงใช่ปะอุ้ย สามหนึ่งสวยรีบซ้ำทุกคนเอ้า สวยแตกสองไม่ดิ โอเคโอเคโอเค เราต้องรีบแล้วครับทุกคนเราต้องเข้าวงให้ได้นะเพราะว่าวงค่อนข้างที่จะแรงเลยนะเว้ย โอเคแล้วนี้มี airdrop ผมว่าผมจะไปหากระสุนกันนะทุกคน ว่าที่ airdrop นี้น่าจะมีนะเว้ย อุ้ยแล้วผมได้ยินเสียงอะไรวะ เสียงคนเหรอ อู้ยังไงเดี๋ยว เจริญละเจริญละใจเย็นใจเย็น ไม่ใช่ว่ามีลูกซองนะเว้ย อุ้ย โคตรเจ็บมาดิ เฮ้ยโอเคนะมันยังไม่แตกทุกคน รีบซ้ำนะ อุ้ยเพื่อนต้องทันนะเพื่อนยาใหญ่ สวยต้องทันนะทุกคนยาใหญ่ ต้องทันเพื่อนต้องทันเท่านั้นนะ สวยทันครับทุกคนทันทันทัน โอเค เครื่องดีดก็ไม่มีไง เสียดายจัดเลย เราว่ายน้ำไปได้อยู่ครับทุกคน มีคนดักไหมวะเนี่ย หรือว่าเราว่ายไปตรงใต้สะพานก่อนดีวะ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหทุกคนมันไม่เปลี่ยนเป็นยาน้ำให้ผมอะ โอ้โห ทุกคน เสียดายจัดเลยอะผมสู้เขาได้นะเนี่ยคนเนี่ย เขาไม่เปลี่ยนเป็นยาน้ำให้ผมอะเกม โอ้ยาน้ำผมเหลือหรือเปล่าวะน่าจะเหลืออยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดอะ โอ้เสียดายจัดเลย ได้3 คิวอีกแล้วเนี่ย โอ้เล่นมาทั้งวันทุกคนมันไม่ยิงเกมไหนได้เลย หมดแล้วมั้งทุกคน เฮ้อ จากสีทองกลายเป็นสีดำแล้วทุกคน โอ้โหไว้ผมจะกลับมาแก้มือเว้ยผมจะเล่นให้มันได้ที่หนึ่งนะคนแล้วก็จะประมาณ10 คิวอะผมสัญญาเว้ยแล้วผมจะกลับมาแก้นะ ไม่ถืออะไรแล้วว่า โอ้โหเสียดายเลยถ้ามันเปลี่ยนเป็นยาน้ำให้ผมนี่ผมน่าจะรอดอยู่นะ มันกลายเป็นยาใหญ่เฉยเลยอะหรือยาน้ำผมหมดแล้ววะ แหมกองไฟผมก็หมดนะ ดูดิ skin สีดำไงประเด็นอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโคตรเสียดายเลยคลิปนี้แบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ว่ะแต่ก็ นั่นแหละนะเป็นการฝึกเล่นครั้งแรกของผมแล้วกันนะ ทั้งที่เป็นปืนถนัดนะเว้ยทุกคน ผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ โอเคไว้มาแก้มือในคลิปหน้านะเว้ยผมสัญญาว่าผมจะกลับมาแก้มือนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเว้ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละนะครับทุกคน <laughs> ฝากไว้ก่อนนะเว้ย M4 สีทองไว้ผมจะกลับมาแก้มือนะ